เพราะชีวิตหลังความตายไม่มีใครรู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่ถ้าวันหนึ่งเราต้องจากโลกนี้ไปจริงๆ แล้วโซเชียลของเราล่ะ มือถือของเราล่ะ จะทำยังไงกันต่อดี สวัสดีค่ะ พบกันใน Digital Thailand กับเอิ้น Panraphee ในยุคดิจิทัลแบบทุกวันนี้เราทุกคนก็มีโลก2ใบ ก็คือโลกในชีวิตจริงกับโลกโซเชียล และถ้าวันหนึ่งเราต้องจากโลกนี้ไป สิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ก็คือโลกโซเชียล บัญชีโซเชียลทั้งหลายของเรา รวมไปถึงมือถือของเราที่ก็เก็บสารพัดเรื่องส่วนตัวของเราเอาไว้ เราจะทำยังไงกันต่อกับสิ่งเหล่านี้ ถ้าหากเรามีอันต้องจากไปจริงๆ เชื่อว่าหลายคนก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้นึกถึงเรื่องเหล่านี้นะคะ แต่ตอนนี้หลายคนก็คงเริ่มนึกกันแล้วว่าแล้วเราจะทำยังไงกันต่อ ทรัพย์สินเหล่านี้จะเป็นมือถือจะเป็นโซเชียลของเราจะส่งต่อให้กับใคร ใครจะได้รับต่อและเขาจะสามารถทำอะไรกับสิ่งเหล่านี้ได้บ้าง แล้วเราจะกำหนดไปเลยได้ไหมว่าจะให้ใครรับช่วงต่อ ทำเป็นพินัยกรรมไปเลยได้ไหม หรือจะกำหนดเป็น Digital Legacy หรือว่ามรดกทางดิจิทัลในบัญชีโซเชียลหรือว่าอีเมลของเราทั้งหลายได้หรือเปล่า อะไรทำได้ ทำไม่ได้ และจะทำอย่างไร สารพัดคำถามคาใจ เรารวบรวมมาไว้ครบ ดูจบเคลียร์เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูในมุมของข้อกฎหมายกันก่อนนะคะ มาคุยกับอาจารย์ปรีชา ณ เชียงใหม่ ทนายความและที่ปรึกษากฎหมาย ผู้ดำเนินรายการวิทยุ106อาสากับทีมทนายความทางสทร FM 106 วิทยุครอบครัวข่าวกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ ตอนนี้นะคะหลายคนตื่นตัวแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่า บุคคลคนหนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว โทรศัพท์มือถือของคนที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย มันจะตกเป็นของใคร
เป็นมือถือธรรมดาเนี่ยนะก็เป็นเรียกว่าเป็นทรัพย์มรดกอย่างหนึ่งเวลาตายไปมือถือก็ตกทอดกับทายาทแต่นอกจากมือถือจะตกทอดทายาทยังมีสิ่งของข้อมูลที่อยู่ข้างในนะโดยเฉพาะรูปภาพทั้งหลายนะทั้งคลิปเสียงคลิปวิดีโอทั้งหลายนะทั้งภาพทั้งเสียงแล้วก็รวมถึง Facebook Line
อืม
IG แล้วก็บางครั้งคุณอาจเป็นเจ้าของช่องYouTube
ค่ะ
ทั้งหลายนะครับ
นี่ไง
ไอ้พวกนี้เนี่ยงานพวกนี้มันมีงานซ้อนขึ้นมาอีกนะนอกจากมรดกยังกลายเป็นงานอันมีลิขสิทธิ์เห็นไหมครับ
อืม
ลิขสิทธิ์ปุ๊บเนี่ยลิขสิทธิ์ปกติเนี่ยเวลาเจ้าของยังมีชีวิตอยู่ก็ได้รับการคุ้มครองจนถึงเราตาย
ค่ะ
หลังตายทายาทมีสิทธิ์ได้รับการคุ้มครองคือใช้ประโยชน์จากลิขสิทธิ์อีก50ปีนานไหมครับ
คืองั้นหมายความว่าทั้งตัวเครื่องแล้วก็ของที่อยู่ข้างในเนี่ยก็จะตกแก่ทายาทไปด้วยเหรอคะ
ใช่เป็นงานอันมีลิขสิทธิ์ด้วยนะ50ปีคิดดูดิ
ค่ะใครจะเป็นคนได้รับก่อนคะ
คือโดยหลักเนี่ยถ้าพ่อแม่ยังมีอยู่พ่อแม่นะเป็นทายาทศักดิ์เสมอเท่ากับ ทายาทที่เหลืออยู่ถัดไปตามระดับศักดิ์ของกฎหมายเนี่ยฮะทายาทก็จะมีลำดับหนึ่งก็คือลูกก่อนนะครับ
อืม
ต่อไปก็คือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันนะถัดไปก็ลุงป้าน้าอานะ ต่อไปก็ จนไปจนสิ้นสายนะครับนะแต่ถ้ามีทายาทชั้นบุตรเนี่ยตัดทายาทชั้นอื่นทั้งหมดเลยนะครับแต่พ่อแม่ไม่โดนตัด
อืม อ๋อ
ทุกกรณีนะครับ
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยกฎหมายเขาให้สิทธิ์เป็นเขาเรียกเป็น special หรือคนพิเศษนะ ถ้ายังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่ก็ได้รับสิทธิ์ในมรดกคนละส่วนในฐานะเช่นเดียวกับลูกเลยนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะอ่ะทีนี้แล้วมือถือเนี่ยเอาไปขายได้ไหมคะถ้าคนที่รับมรดกไปแล้วค่ะ
ครับมือถือเนี่ยมันเป็นทรัพย์มรดกเหมือนกันนะทายาททั้งหลายเนี่ยสามารถเอามือถือเนี่ยไปขายต่อได้นะแต่ปัญหาคือข้อมูลในมือถือเนี่ยบางทีมันเป็นงานอันมีลิขสิทธิ์
นั่นก็คือทายาทสามารถเอาสิ่งเหล่านั้นไปขายได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ได้อีก50 ปี
แล้วถ้าเกิดว่า ภาพหรือวิดีโอที่ผู้เสียชีวิตถ่ายไว้อยู่ในมือถือเครื่องนั้นสมมุติเอาไปขายหรือถูกนำไปเผยแพร่แล้วเกิดความเสียหายต่อผู้เสียชีวิตแบบนี้มันทำได้ไหมคะ
ถ้าคุณเอาไปโพสต์ไปทำโน่นทำนี่ให้เขาเสียหายเนี่ยคุณอาจจะผิดฐาน หมิ่นประมาทผู้ตายได้นะครับหรือบางทีถ้าคุณไปประจานเขาเนี่ยนะก็อาจจะผิดพรบคอมได้ฐานนำความเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์คุณจะทำให้เขาเสียไม่ได้นะผู้ตายนะครับต้องระวังให้ดีนะครับ
อืม ค่ะแล้วทีนี้เอาไปเผยแพร่แล้วเกิดความเสื่อมเสียเกิดความเสียหายใครจะเป็นคนเอาผิดเขาอะคะ
ถ้าเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทผู้ตายก็ต้องเป็นทายาทนะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
อืม
2550 เนี่ยนะอันนี้เป็นความผิดต่อรัฐนะโทษจำคุก5 ปีพนักงานสอบสวนหรือใครก็ได้นะที่รู้เรื่องรู้เห็นเนี่ยไปแจ้งความดำเนินคดีได้เลยนะครับ
อืม อ๋อ ไม่จำเป็นต้องรอให้ทายาทไปฟ้องหรือไปร้องทุกข์
มันจะเป็นเลยฮะตำรวจพอรับทราบปุ๊บตำรวจก็ชงเองกินเองแจ้งความจับเองได้เลยนะฮะเป็นเจ้าของสำนวนเองได้เลยนะเพราะเป็นความผิดเขาเรียกอาญาแผ่นดินนะครับรัฐเป็นผู้เสียหายนะครับ
อืม
นะฉะนั้นถ้าคุณนำความเท็จนำภาพลามกอนาจารเข้าสู่คอมพิวเตอร์ไม่ว่าในรูปแบบ
อืม
Line IG Facebook YouTube เนี่ยมันก็จะเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ทันทีแล้วเป็นความผิดต่อรัฐทันทีนะครับหลายๆคนไม่เข้าใจคิดว่าคอมพิวเตอร์ต้องเป็น
อืม
PC ตั้งโต๊ะเป็นโน้ตบุ๊กเท่านั้นไม่ใช่มือถือทุกท่านเนี่ยนะครับเป็นคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ
อืม ถ้าเป็นความผิดในเรื่องของพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือเป็นความผิดต่อรัฐนั่นหมายความว่าไม่จำเป็นจะต้องมีใครไปร้องก็คือสามารถเอาเรื่องได้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับรัฐสามารถดำเนินคดีได้โดยพนักงานสอบสวนก็ได้ใครก็ได้ไปแจ้งความนะกล่าวโทษก็ดำเนินคดีได้เลยนะครับ
อืม อาจารย์ใช้คำว่าแค่นำเข้าก็ถือว่าผิดแล้วใช่ไหมคะ คือแค่ส่งไลน์หากันเป็นการส่วนตัว
ใช่ครับ
อันนี้ก็ถือว่าผิดแล้วยังไม่ต้องถึงออก
ถูกต้อง
Public เลยก็ได้ก็ผิดแล้วใช่ไหมคะ
ครับนำเข้าสู่คอมพิวเตอร์ไงซึ่งประชาชนอาจเข้าถึงอาจจะไม่รู้ก็ได้กฎหมายต้องการป้องกันไม่ให้ไอ้พวกนี้เล็ดลอดเข้าไปในคอมพิวเตอร์ในมือถือของพวกเรา
อ๋อ อืม
หลุดนิดเดียวคุณพังหมดเลย
ตอนนี้เนี่ยสมบัติของผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นสิ่งของแล้วนะคะ มันยังมีเรื่องของโซเชียลมีเดียต่างๆ พวกบัญชี Account Facebook IG Line หรืออื่นๆเนี่ยนะคะของผู้เสียชีวิต ญาติทายาทพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายเนี่ยสามารถจะมีสิทธิ์ในการที่จะใช้โซเชียลมีเดียเหล่านั้นต่อหรือไม่คะ
เนี่ยครับเป็นคำถามที่ดีมากครับดร.เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะ Facebook Line ทั้งหลายเนี่ยนะกลายเป็นงานอันมีลิขสิทธิ์ซึ่งมีค่าขึ้นมาทันที ฉะนั้นมันจึงเป็นมรดกทายาทเนี่ยนะที่อาจารย์ลำดับมาเนี่ยก็สามารถเข้าไปใช้
ค่ะ
Facebook Line หรือโซเชียลทั้งหลายเนี่ยหาผลประโยชน์ได้อีก 50 ปีเลยนะครับ
โอ้คือสมมตินะคะสมมติว่าถ้าผู้เสียชีวิตเนี่ยมี Facebook Page ที่มีคนตามที2ล้านเลยแบบนี้นะคะ ทายาทก็สามารถเข้าไปใช้ต่อแล้วสามารถที่จะหาผลประโยชน์จากเพจนั้นต่อได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับไม่ผิดกฎหมายมันเป็นมรดกนะเพราะเป็นงานอันมีลิขสิทธิ์ไงก็ตกเป็นมรดกได้
แล้วกรณีที่เป็นแฟนกันล่ะคะ
คนที่จะรับทรัพย์สินทรัพย์มรดกนะ จาก งานอันมีลิขสิทธิ์เนี่ยนะในโซเชียลเนี่ยต้องเป็นทายาทโดยชอบกฎหมายคือคู่สมรสที่จดทะเบียนสมรสเท่านั้นนะถึงจะเป็นทายาทตามกฎหมายที่มีสิทธิ์ใช้ได้นะครับฉะนั้น
อืม ค่ะ
ถ้าคุณเป็นแค่แฟนหรือว่าแต่งงานกันโดยไม่จดทะเบียนสมรสคุณหมดสิทธิ์นะครับ
โอ
ต้องให้ทายาทเขาจัดการ
้ ถึงแม้ว่าจะจัดงานแต่งงานกันเป็นที่รับรู้ต่อทารกำนันทั้งหมดว่าเนี่ยคือคู่สมรสอันนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ใช่กฎหมายเขากำหนดให้ต้องเป็นคู่สมรสที่จดทะเบียนเท่านั้นนะครับถึงจะรับสิทธิ์เป็นทายาทได้รับทรัพย์มรดกนั้น
แล้วสมมตินะคะว่าถ้าทายาทได้รับมือถือของผู้ตายไปแล้วแล้วก็ปรากฏว่าไปส่งให้คนอื่นแล้วคนอื่นนั้นที่ได้รับมือถือไปเนี่ยเขาก็ทำการเข้าไปใช้งานโทรศัพท์มือถือเครื่องนั้นแล้วก็ซึ่งมือถือเครื่องนั้นเนี่ยอาจจะผูกกับ Account โซเชียลมีเดียต่างๆหรือแม้กระทั่งอาจจะรู้ password login ของโซเชียลมีเดียของผู้ตายเนี่ยนะคะโดยที่คนที่เอาไปใช้เนี่ยเขาไม่ใช่ทายาทของผู้ตายเลยคือการกระทำแบบนี้เนี่ยคือผิดไหมคะ
คือการกระทำใดๆนะถ้าคุณทำให้เขาเสียหายนะ อย่างเช่นคุณแสดงตนเป็นคนอื่นหรือแสดงตนเรียกว่าใช้มือถือของคนตายเนี่ยนะใช้ไลน์คนตายใช้ IG คนตาย Facebook คนตายเนี่ยไปหลอกลวงผู้อื่นนะทำให้ผู้อื่นเสียหายเนี่ยคุณก็ต้องรับผิดนะฮะฐานแสดงตนเป็นคนอื่นนะฮะก็มีความผิดตามกฎหมายอาญาเหมือนกันรวมถึงถ้าคุณไปทำอะไรให้ผู้ตายเขาเสียหายเนี่ยนะอาจจะเป็นนำความเท็จเข้าสู่คอมพิวเตอร์ก็ได้ หรือเป็นความผิดฐาน หมิ่นประมาทคนตายก็ได้นะครับ
อันนี้คือถ้าสมมติแบบมีการเอามือถือไปขายให้ร้านมือถือเนี่ยสมมติทายาทเอามือถือไปขายเนี่ยค่ะพวกร้านต่างๆพอได้รับมือถือไปปรากฏว่าโอ๊ยมีข้อมูลข้างในแล้วก็เอามาใช้การแบบนี้เนี่ยก็คือร้านที่รับซื้อมือถือไปเนี่ยก็คือมีความผิดแน่ๆแหละใช่ไหมคะถ้าเกิดมาสวมรอยเป็นผู้ตาย
ใช่ครับมีความผิด 100% ครับ
อาจารย์คะตอนนี้เนี่ยหลายคนกังวลและว่าเมื่อเสียชีวิตไปจะยังไงกันดีกับมือถือเนี่ยนะคะเริ่มมีหลายคนคิดแล้วว่าเอ๊ะอย่างนี้คือทำพินัยกรรมดีไหมคือเราทำเป็นแบบพินัยกรรมได้ไหมคะ
สามารถทำได้นะครับพินัยกรรมเนี่ยนะถ้ามีเกิดขึ้นนะเราทำไว้เนี่ยนะทายาทที่รับทรัพย์ตามพินัยกรรมเนี่ยต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดในพินัยกรรม ทุกอย่างนะฮะ
เราระบุได้ละเอียดเลยใช่ไหมคะว่าจะให้ทำอะไรบ้างทั้งกับตัวมือถือเองแล้วก็ ของต่างๆที่อยู่ในมือถือด้วยจะเป็นข้อมูลเป็นโซเชียลมีเดียหรือว่าเป็นอะไรคือเราระบุได้หมดเลยหรือเปล่าคะ
สามารถระบุได้ละเอียดเลยนะฮะว่าจะให้ทำยังไงบ้างนะรวมถึง บางครั้งคุณอาจจะขอให้ทำลายข้อมูลบางอย่างที่มันไม่ดีกับตัวเราเอง
แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เขียนเป็นลายลักษณ์อักษรเป็นแค่การสั่งเสียพูดกันไว้เปรยๆนี่นับได้ไหมคะ
การสั่งเสียไม่ถือเป็นข้อกำหนดพินัยกรรมทายาทไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ
แล้วเราจะต้องทำพินัยกรรมเป็นทางการเลยไหมคะแบบเรียกทนายมาหรือว่าไปสำนักงานกฎหมายเพื่อเขียนเป็นพินัยกรรมกันจริงจัง
แค่เขียนคล้ายๆกฎหมายก็ได้นะทำที่ไหนวันที่สถานที่แล้วก็เขียนว่า
ค่ะ อืม
เมื่อข้าพเจ้าถึงแก่ความตายแล้วทรัพย์สินแต่ละรายการเราจะยกให้ใครบ้าง แล้วก็ลงชื่อคนนั้นพอนะครับไม่จำเป็นต้องมีพยานนะ
ค่ะ
เพียงแต่ขอให้เขียนด้วยลายมือชื่อของตัวเองทั้งฉบับเลยเราอาจจะใส่ตู้เซฟไว้ก็ได้ฝากคนที่ไว้ใจอ่ะให้เก็บรักษาแทนก็ได้นะครับ
อ๋อ อืม อ่ะทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราทำเป็นพินัยกรรมนะคะเราจะจัดลำดับกันยังไงอะคะคือจะต้องเชื่อทางพินัยกรรมก่อนว่ายกให้ใครหรือให้ทำอะไรหรือว่าให้ยกให้ทายาทก่อนคะ
ถ้าเราระบุว่าทรัพย์สินยกให้ใครโดยพินัยกรรมอยู่เนี่ยตัดทายาททั้งหมดเลยฉะนั้นข้อกำหนดในพินัยกรรมจึงเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะเราต้องปฏิบัติตามให้ครบถ้วนนะครับ
อืม ค่ะ ถึงแม้ว่าในพินัยกรรมนั้นอาจจะยกให้คนอื่นที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ทายาทเลยก็ได้ก็ต้องเชื่อพินัยกรรมก่อนใช่ไหมคะ
ถูกต้องข้อกำหนดพินัยกรรมเนี่ยยกทรัพย์สมบัติให้ใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นพี่น้องกันลูกหลานเหลนอะไรไม่ต้องนะครับ
อืม อืม
ยกให้คนอื่นได้ยกให้วัดยังได้เลยเห็นไหมฮะ
สมมุติว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยทำพินัยกรรมไว้แล้วไม่ปฏิบัติตามพินัยกรรมที่ คนตายเนี่ยได้เขียนเอาไว้มันจะเกิดอะไรขึ้นคะคือมีใครไปร้องอะไรได้บ้าง ค่ะ
ทายาทที่เป็นทายาทด้วยกันทั้งหมดหรือผู้มีส่วนได้เสียใครคนใดคนหนึ่งก็ได้ไปยื่นคำร้องหรือฟ้องต่อศาลขอให้ทายาทคนนั้นปฏิบัติตามข้อกำหนดในพินัยกรรมที่เขาขอให้ทำลาย
อืม
ก็สามารถทำได้นะครับ
ค่ะคำว่ามีส่วนได้เสียเนี่ยมันแบ่งกันยังไงอะคะคือตัดสินกันยังไงว่าเขาเป็นผู้มีส่วนได้เสียอะค่ะ
ก็ส่วนได้เสียในทรัพย์มรดกตามพินัยกรรมทายาทอาจจะมีหลายอย่างนะทายาทโดยธรรมทายาทตามพินัยกรรมก็ได้นะฮะทายาทโดยธรรมเขาอาจจะไปร้องก็ได้ว่าขอให้ผู้รับพินัยกรรมไปรับไปแล้วเนี่ยที่ทำเป็นระเหยลอยลมไม่สนใจเนี่ยนะปฏิบัติตามพินัยกรรมก็ได้ระวังให้ดีนะทายาททั้งหลายไม่ว่าโดยธรรมหรือโดยพินัยกรรมนะคุณไม่ปฏิบัติตามข้อกำหนดพินัยกรรมคุณอาจถูกตัดหรือถูกกำจัดนะไม่ให้รับทรัพย์มรดกนั้นได้ด้วยซ้ำไปนะครับ
อืม อืม ค่ะ สมมุติว่าถ้าทายาททั้งหมดเลยเนี่ยมีแค่คนเดียวแล้วก็ เขียนไว้ในพินัยกรรมเนี่ยว่าให้ทายาทคนนั้นเนี่ยเป็นคนดำเนินการจะทำลายมือถือหรือว่าทำลายข้อมูลอะไรก็แล้วแต่แต่ทายาทคนนั้นไม่ได้ปฏิบัติตามคราวนี้ไม่เหลือทายาทคนอื่นแล้วแล้วใครจะเป็นคนร้องได้อะคะ
ปัญหานี่แหละครับก็อาจจะไม่สามารถมีคนที่มาดำเนินการแทนได้ร้องได้นะมันก็ลำบากนะในการที่จะดำเนินการที่กฎหมายก็ถึงทางตันเหมือนกันนะครับบางครั้งถ้ามัน ทายาทหรือผู้สูญเสียไม่มีแล้วเนี่ยก็ต้องทำใจ
และนอกจากทำพินัยกรรมทางกฎหมายตามที่อาจารย์ปรีชาได้แนะนำไปนะคะ ทราบไหมคะว่าเรายังสามารถทำพินัยกรรมกับบัญชีโซเชียลต่างๆของเราได้ ด้วยการไปตั้งค่าด้วยตนเองที่บัญชีโซเชียลนั้นๆก่อนที่เราจะเสียชีวิตไป เริ่มจาก Facebook ก่อนแล้วกันค่ะ ทราบไหมคะว่าเราสามารถที่จะตั้งผู้สืบทอดบัญชี Facebook ของเราได้
เราสามารถตั้งค่าเก็บ Facebook ของเราให้เป็นอนุสรณ์ได้ในวันที่เราจากไป ซึ่งตั้งค่าได้เลยตอนนี้นะคะ อันดับแรกก็เข้าไปที่ Facebook แล้วกดสัญลักษณ์ลูกศรชี้ลง คลิกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว แล้วก็เลือกการตั้งค่า จากนั้นมองหาหัวข้อการตั้งค่าการเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ก็คลิกเลยค่ะ ซึ่งเราสามารถเลือกผู้สืบทอดบัญชีของคุณจากรายชื่อเพื่อนใน Facebook ของเรา โดยผู้สืบทอดบัญชีจะสามารถจัดการโพสต์ที่สร้างขึ้นหลังจากที่เราเสียชีวิตไปแล้วเท่านั้น และผู้สืบทอดบัญชีจะไม่สามารถโพสต์เหมือนเป็นตัวเราหรือว่าเห็นข้อความของเราได้ค่ะ และสุดท้ายเมื่อทำการกดเลือกผู้สืบทอดบัญชีเสร็จปุ๊บ ระบบก็จะส่งข้อความไปหาเพื่อนของเรา ให้เขาได้รู้ว่าเขาเป็นผู้สืบทอดบัญชีคุณแล้วนะ
และนอกจากนี้เรายังสามารถรายงานให้บัญชีนั้นกลายเป็นบัญชีอนุสรณ์ได้ด้วยนะคะ
Instagram ก็มีการเก็บบัญชีไว้เป็นอนุสรณ์อย่าง Instagram ของคุณแตงโม นิดาที่ทาง Instagram ขึ้นสถานะว่าระลึกถึงหรือ Remembering ซึ่งคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนๆใกล้ชิดสามารถแจ้งกับทาง Instagram ได้ โดยใช้หลักฐานยืนยันการเสียชีวิตได้แก่ ใบมรณบัตร หรือบทความข่าวเพื่อเก็บบัญชีเป็นอนุสรณ์ค่ะ หรือทางญาติของผู้เสียชีวิตที่ไม่ต้องการให้บัญชีนี้ปรากฏบนช่องทางของ IG แล้ว ก็สามารถแจ้งลบได้ โดยใช้เอกสารแสดงว่าเป็นสมาชิกในครอบครัว ได้แก่สูติบัตรของผู้เสียชีวิต ใบมรณบัตรของผู้เสียชีวิต หรือเอกสารแสดงอำนาจตามกฎหมายท้องถิ่นที่ระบุว่า คุณเป็นผู้ดำเนินการที่ถูกต้องตามกฎหมายของผู้เสียชีวิตค่ะ
และสำหรับผู้ใช้อุปกรณ์ Apple แล้วก็มี Apple ID ก็สามารถที่จะตั้งค่ามรดกทางดิจิทัลหรือว่า Digital Legacy ระบุได้ด้วยนะคะว่าจะให้ใครเป็นผู้สืบทอดมรดก Apple ID ของเรา
ซึ่งพินัยกรรม Apple ID จะให้เราระบุผู้ได้รับมรดกทางดิจิทัลสูงสุด 5 คนค่ะ โดยเราสามารถส่งต่อข้อมูลส่วนตัวที่จัดเก็บไว้ใน iCloud ได้ เมื่อถึงวันที่เราจากโลกนี้ไป ข้อมูลมากมายในชีวิตที่อยู่ใน Apple แล้วก็ iCloud ก็จะเป็นความทรงจำอันล้ำค่าสำหรับผู้ที่ยังอยู่นะคะ เช่น รูปภาพ ข้อความ โน้ต ไฟล์ต่างๆ แอปที่เคยดาวน์โหลด ข้อมูลสำรองของอุปกรณ์ หรือแม้แต่รายการสินค้าที่ซื้อ อันเนี้ยผู้ได้รับมรดกดิจิทัลก็รู้นะคะ
นอกจากนี้สมาชิกในครอบครัวของผู้ที่เป็นเจ้าของ Apple ID ที่เสียชีวิตไป สมาชิกในครอบครัวนั้นก็สามารถที่จะขอสิทธิ์ในการเข้าถึง Apple ID หรือว่าขอลบ Apple ID ได้ด้วยทำแบบนี้ค่ะ
เราจะต้องมี Apple ID ของเรา แล้วก็ Apple ID ของผู้ที่เราต้องการจะลบ ซึ่งหากเราไม่มี Apple ID ของตัวเอง เราก็สามารถสร้าง Apple ID ใหม่ขึ้นมาได้เลยนะคะ ถัดมาก็คือเอกสารทางกฎหมายที่จำเป็นสำหรับประเทศของเรา โดยเราสามารถเริ่มคำขอให้ลบ Apple ID ของผู้เสียชีวิตได้ในหน้ามรดกทางดิจิทัลค่ะ แต่ถ้าหากเราไม่แน่ใจว่าอีเมลของผู้เสียชีวิตที่เรามีเชื่อมต่อกับ Apple ID หรือเปล่า เราสามารถใช้ iforgot.apple.com เพื่อตรวจสอบได้ค่ะ
และนอกจากนี้บัญชีอีเมลทั้งหลายของเราอย่างเช่น Gmail หรือว่าบัญชี Google ทราบไหมคะว่าเราสามารถตั้งเวลาสั่งให้ลบบัญชีอัตโนมัติไป หรือว่าโอนให้คนอื่นได้หลังจากเสียชีวิตได้ด้วยนะ
สำหรับผู้มีบัญชี Google สามารถตั้งค่ากำหนดพินัยกรรมว่าหากไม่ล็อกอินบัญชีตามระยะเวลาที่กำหนด ข้อมูลของเราบนบัญชี Google จะมอบให้กับญาติหรือเพื่อนสนิทคนไหน หรือไม่ก็สั่งลบบัญชีตัวเองออกโดยอัตโนมัติได้ โดยการล็อกอินเข้าบัญชี Google ของเราซะก่อน แล้วก็ไปเลือกตั้งค่าข้อมูลและความเป็นส่วนตัว ก็จะพบกับตัวเลือกเครื่องมือจัดการบัญชีที่ไม่ใช้งานทีนี้ก็กดเข้าไปจัดการตั้งค่าและวางแผนสำหรับบัญชี Google กรณีมีการหยุดใช้ Google ไปเป็นเวลานาน หรือกรณีเสียชีวิต วิธีการตั้งค่าโดยละเอียดสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ โดยไปค้นที่ช่องค้นหาในเว็บไซต์ it24hrs.com แล้วพิมพ์ว่าพินัยกรรมบัญชี Google สั่งลบอัตโนมัติ หรือโอนให้คนอื่นเมื่อเสียชีวิตได้เลยนะคะ
มาดูบัญชี Microsoft บ้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Outlook OneDrive หรือว่าบัญชีอื่นๆของ Microsoft เมื่อมีบุคคลเสียชีวิตจะทำอะไรได้บ้าง
และคอคนรักงานที่ใช้ Outlook.com OneDrive และบริการอื่นๆของ Microsoft โดยทาง Microsoft แจ้งไว้ในประกาศว่า คุณไม่จำเป็นต้องติดต่อเราเพื่อแจ้งให้ทราบว่ามีบุคคลเสียชีวิต หรือกลายเป็นบุคคลผู้ไร้ความสามารถ โดยบัญชีจะถูกปิดอัตโนมัติหลังจากไม่ได้ใช้งานเป็นเวลา 2 ปีนะคะ
ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ปรีชา ณ เชียงใหม่ด้วยนะคะ ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับข้อกฎหมายกับเรา และนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตยุคดิจิทัล อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ